อ้าวงานเข้าแล้วครับทุกคน นี่ครับ ลืมเอาไดโว่เสียบไฟมานะครับ <laughs> ดีครับมีไดโว่คีบแบตนะครับ โอ้ผมก็ลืมเอามาเลยนะครับ ส่งน้ำลงเห็นนะครับพี่ฝนเนี่ย คีบแบตเอานะครับ ดีนะครับมีไดโว่คีบแบต ถ้าไม่มีนี่โอ้ จะตักก็ไม่ได้นะครับ ปล่อยทางตูดก็รูเล็กครับรูระบายอ่ะ มีไฟนะครับ <laughs> นี่ แต่ผมลืมเอาไดโว่ ไฟฟ้ามานะครับ โอ้ มันจะประมาณ15 นาทีนะครับคีบแบตนะถ้าไฟฟ้าก็7 นาทีนะครับอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับตีนไปหึกหมา <laughs> ไม่เห็นครับตีนไปหึกหมานะเห่านะดูเลย ร้องเลย <laughs> โอ้ ดีนะครับ มีไดโว่คีบแบต น่าจะไปส่ง สวน เอ้ยบ้านป้าเสียงนงมานะครับ ไม่มีไฟนะครับบ้านป้าเสียงนง <laughs> ก็เลยเอาฮีคีบแบตไปเอา ไปส่งบ้านป้าเสียงนง
มันคุ้มสร้างว่ะ
บ่เอาแม่นโคภาษางดิ
ต่างเนาะห่างไปบ้านนานะ
เออ เอาเหลียวขว้าเข้าไปเม่นโคภาษางนี่
หน้าคุ้มสร้างก็ไหน
อ๋อ อ๋อรู้แล้วครับ
เขาเลี้ยว
เขาเรียก
ไปห่าง คุณได้เอาทางแจกก็ไปห่างนาที่วงนาอันคุณเห็น
อ๋อเออเขาบอกเออ
ก็ปือ
ตรงไปบ้านนาไรเดียว เลี้ยวซ้าย
ขวาขวา
เลี้ยวซ้ายหนาโคกประสาง เลี้ยวขวาหนาเฮวง หนาฮัมเออแม่นแล้วมันนะรู้แล้ว <laughs> เฮ้ยก็ไปคิดจนเรื่องมันก็เอินซอยไม่ยังก็วะ อ๋อรู้ชื่อซอยแล้วนะ ดีนะครับมีไดโว่คีบแบตนะครับ ผมใช้ของเคนโตะ ใช้ดีครับหลายปีแล้วยังไม่เสียเลย นี่ครับงอลุงเห็น แล้วก็เดินไป ประมาณ10 20 10 เมตร 15 เมตรครับสวนประล้อมนะครับ สวนประล้อมอยู่ฝั่งนู้นนะเนี่ยเอ้า10 เมตรครับเนี่ย ตรงต้นไม้เยอะๆนะครับ ที่ปลูกเป็นแถวเป็นแถวเนี่ย สวนประล้อมนะครับ น่าจะเป็นพี่น้องกับ เมียลุงเห็นนะครับ เออ ยัง บ่ได้ฮอด ดึงออก เอ้ย บ่ได้ฮอด อันนั้นออก เดี๋ยวค่อยดึงก่อน มา มา เดี๋ยวไปดึงก่อน